จร,จริงสิได้จริงเหรอจริงสิได้จริงๆรงเหรอจริงสิสุดยอดได้อยู่แล้วจริงอุตุแจมแจ๋จวชื่ออาจจะแปลกหูแต่ตุ๊แจมแจ๋จวคือหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการพัฒนาที่นี่นี่คือพี่ตุ๊ผมเกิดที่นี่เลยโดยคุณย่าเนี่ยเป็นไรนกองทำเกษตรกรรมอยู่ที่เนี่ย แล้วที่เนี้ยก็มีปัญหามากมายนะฮะทุกคนที่เนี่ยอยู่ใกล้เมืองต่อมาเมืองขยายจะเกิดน้ําท่วมน้ําเน่าน้ําแรงน้ําเสียคลองมาสวัสดน้ําเน่าปีเลย oh, <no. S 1> พักต่อชวาเต็มคลองเลยเราก็ทําเดียวคือไปร้องชนประธานร้องอบตร้องอาเภอร้องอบจร้องอย่างเดียวร้องให้คนอื่นมาทํา oh, <no. S 1> จากอดีตนักร้องแห่งบ้านสารดินร้องจนเจ็บคอแต่ปัญหาก็วนกลับมาที่เก่าพิตุ๊จึงเลิกเป็นนักร้อง หันมาเป็นนักพัฒนาโอ้ตุ๊ยยอดมากพระบางทีเราจะอยู่หัวร่นเ้าราชการเก้าทำให้เห็นโดยมีโครงการพระราชดำิทุกสี่มุมเมืองเลยให้เห็นว่าเนี่ยทำสำเร็จแล้วเราก็ไปก๊อปไปทำมาไม่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนี้เราก๊อปมาทั้งหมดเลยโมเดล Copy ปี้แอนด์ดีว e ล็พัฒนาจนได้ดิบได้ดีน้ำที่นี่ก็ใสอาชีพก็แจ๋วที่เที่ยวก็แจม มาที่นี่มีอะไรดีๆให้ดูกันเยอะมีบ้านสารดินของพิตุมีนาบัวลุงแจ่มของปัาติว๋วมีวัดสวนนารามของทุกคนมีสวนผลไม้ลุงบุลเลิศของปัาแจว๋วและก็ยังมีตลาดน้ําไม่ว่าจะขับรถมาหรือนั่งรถไฟมาก็ได้ทั้งนั้นเริ่มกันที่นาบัวสุดแจ่ม สวยงามด้วยบัวสีชมพูบนเนื้อที่10ไร่ทำให้เราได้เรียนรู้การจับจีบบัวลายใหม่ๆภายเรือชมบัวชิวชจับจีบบัวกันแล้วเราก็นำดอกบัวที่ได้มาไหว้พระกันที่วัดสวนนาราม วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยรัชกาลที่4สร้างขึ้นตอนเริ่มขุดคลองมหาสวัสดิ์กันเลยทีเดียวค่ะฝั่งตรงข้ามวัดเดินข้ามสะพานมาอีกนิดก็ถึงสวนผลไม้ลุงบุญเลิศ นั่นแน่มีป้าแจ๋วยืนรอต้อนรับป้าแจ๋วยินดีต้อนรับนะคะจากสวนธรรมดาต่อยอดมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดแจ๋วนักท่องเที่ยวจะได้เปลี่ยนบรรยากาศการนั่งรถชมสวนในรูปแบบที่ผจญภัยกินผลไม้ปลอดสารพิษเรียนรู้การทำเมี่ยงกลีบบัวแล้วก็กินเมี่ยงกลีบบัว,ว แถมจิบชาเกสรดอกบัวเบาๆ,ๆดีตัดใจเกเษตรอินทรียแท้ๆค่ะรันตีค่ะแจ๋วจริงๆค่ะและที่ที่ไม่ควรพลาดก็คือบ้านข้าวตังของพี่ตุ๊มาเรียนรู้วิถีข้าวอินทรีย์แล้วก็ลองทำข้าวตังกันดูนี่แหละข้าวที่ทำให้ชาวนาที่นี่รวย ก็เขาปลูกข้าวเองแปรรูปเองขายเองเพิ่มมูลค่าข้าวได้มากถึงเกวียนละเป็นล้านบาทที่สำคัญอร่อยเดินข้ามฝั่งมาเราก็จะพบกับตลาดน้ำบ้านสารดินที่นี่มีอาหารมากมายผักปลอดสารพิษจากชาวบ้านที่เขาปลูกเองขายเองแปรรูปเองเป็นของกินของฝากมากมาย เขาต้องเปิดเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นตลาดไม่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ถ้าเราเปิดทุกวันปุ๊บแม่ค้าจะเป็นคนไปซื้อแต่ที่นี่เราเน้นเรื่องราวของปลูกรอบๆแล้วก็เอามาขายมีตลาดเป็นของตัวเองแล้วก็ทำของเสร็จแล้วก็เอามาขายที่นี่วันศุกร์เก็บเสาร์อาทิตย์มาขายวันจันทร์ถึงอังคารไปทำสวนมันเป็นเรื่องราวที่ชีวิตม,มันมันมีความสุขมากในเรื่องการทำเกษตร เรียกว่าแผ่นดินทําแผ่นดินทองรับรองได้เลยว่าในประเทศไทยหาที่แบบนี้ยากมากนี่คือบนพื้นดินพระราชทานอุตูแจมแจ๋วเส้นทางท่องเที่ยวบัวและวิถีข้าวคนคลองมหาสวัสดิ์ไม่ต้องมาถ้าคุณไม่ได้อยากรู้เรื่องภายเรือและชมบัวสวยๆไม่ต้องมาถ้าคุณไม่ได้อยากนั่งรถอแต็กซิ่งชมสวนจิบชาทำเมี่ยงกินเมี่ยงกรีบบัวชิวๆ ไม่ต้องมาถ้าคุณไม่ได้อินกับผักปลอดสารพิษของกินบ้านๆจากคนบ้านๆแต่ถ้าคุณมารับรองว่าคุณจะได้พบกับธรรมชาติสวยๆของกินดีๆอากาศดีๆและทุกก้าวของคุณคุณได้สนับสนุนวิถีกเกษตรอินทรีย์ของคนที่นี่ให้ยั่งยืน